ผมดึงเอาเลย เออ อู้อีกแล้ว เอ๊ะ มีรากอยู่เส้นเดียวอันน้องสวยด้วยนะใบเนี้ย โอ้โห งานหยาบ ไม่น่ามีปัญหาอันเนี้ย เป็นการแยกที่ ง่ายมากเลย <laughs> เดี๋ยวมาตามดูกันนะว่าไอ้รากเส้นเดียวเนี่ยมันจะรอดไหมสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ขออนุญาตแต่งตัวไม่สุภาพนะครับ เนื่องจากว่าอาบน้ำไม่หนึ่งรอบแล้วทำงานเหงื่อไหลแล้วก็ร้อนมากๆเลยแดดร้อนจัดวันนี้นะ วันนี้เดี๋ยวจะพามา แยก เจ้า กล้วยแดงอินโดของผมนะ เป็นพายุเพนนะเพื่อนๆ เป็นพายุเพน นะพอดีมีเพื่อนที่รู้จักกันนะครับ ก็คือเขาอยากได้ <laughs> เขาอยากได้ก็เลยต้องมาแยกไว้นะ ผม ยุบไปเยอะแล้วนะ ผมก็ดึงดึงดึงไปเยอะ เพราะว่าตอนแรก จะบอกว่าอะไรอ่ะ หน่อมันเยอะมาก แล้วผมก็ปลูกมะเดื่อฝรั่งคือต้นมันใหญ่แล้วใช่ไหมเนี่ย ต้นมันใหญ่มากแล้วได้ลูกนะ แล้วก็ ติดลูกนี่ได้กินลูกไปแล้วเห็นไหม นี่มันอยู่ในกระถางเดียวกัน ก็เดี๋ยวแยก เพราะว่ากระถางนี้คงต้อง ต้องยกให้มะเดื่อฝรั่งไปนะแล้วก็ เดี๋ยวต้นนี้เดี๋ยวลองตัดต้นนี้ให้ดู ตัดจึ๊บมันเป็นหัว แต่ว่ามันด่างนะแต่มันเหี่ยวละ ผมไม่ค่อยได้ดูแล ไม่ไม่ได้ดูเลยแหละ บอกเลยว่าปล่อยไป ตัดไป แต่เง่าเขายังอยู่นะ ถึงจะเง่าจะเล็กก็ตาม อุ้ย เอ้าหักเลย หักไหมเนี่ย เออแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูเนี้ย มีรากนิดนึง มีรากนิดนึง พอดีมีจิมีโปรเจกต์ว่าจะทำกล้วยแคะด้วยเพื่อนๆเออ นะมีโปรเจกต์อยู่ก็ไม่เป็นไร สิ่งที่เตรียมมาก็คือมีดที่ทำความสะอาดแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็นี่เลยน้ำยานะครับ น้ำยาฆ่าเชื้อโรคหรือว่าอ่าถ้าเขามีโรคอะไรที่มันมากับดินของเรานะกับรากของเรานะ ก็ ใช้ตัวนี้ฆ่าเข้าไป ตึ๊บมาจุ่มเข้าไปเลย แต่ละต้นก็น่าจะแยกไม่ยากนะเพื่อนๆนี่โคนมันอยู่ข้างบนรากมะเดื่อฝรั่งห่อรากมะเดื่อฝรั่งไปเลย แล้วโคนนั้นก็ต้นเล็กๆดูดูต้นเล็กๆลายดีอยู่ ลายดีอยู่โตขึ้นมาลายก็จะจัดหน่อยนี่ต้น <laughs> แก่ละไม่ได้ดูแลน้องเขาดูดิโดนแดด เพราะว่าผมตอนแรกเขาจะอยู่ข้างใน แต่ทีนี้มันจะมี กระบะปูนน้ำอันนี้เตรียมจะเลี้ยงหอยก็เลยย้ายเข้ามาแล้วก็เขาโดนแดด ซึ่ง ที่ผมแดดมันแรงมากๆนะครับ ส่วนต้นใหญ่ผมมันจะบอกว่ามันเป็นเง่านะเพื่อนมันยุบไปหมดแล้วนี่ก็เริ่มจะยุบแล้วเนี่ยเห็นไหม เริ่มจะยุบแล้วนะเราก็ไม่ได้ดูแลเขาเพราะว่าผมขยับเขาออกมาโดนแดดเยอะ เนื่องจากว่าผม ต้องใช้กระบะปูนนะตอนนี้จะมาเลี้ยงหอยจะวางอยู่จุดนี้มันก็เลยโดนแดด นานขึ้นใบก็เลยไหม้บางทีน้ำก็ไม่ค่อยลดด้วยนะกล้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็สมมุติเราจะแยกวันนี้ใช่ไหมเราควรรดน้ำตั้งแต่เมื่อวานนะครับเราก็ปล่อยไว้เลยแล้วก็เราก็จะมาแยกช่วงเย็นๆอีกทีหนึ่งให้เขาไม่ต้องแบบดูดน้ำเยอะมากนะ ก็จะประมาณนั้นนะเราก็ เราก็คุยดูดูโคนเขาเลยครับ ว่า เขาอะ อยู่ลึกมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมอย่างผมจะเอาต้นนี้ใช่ไหม ต้นนี้ผมก็เคยดูดิผมเอาไอ้นี่มา ไอ้ที่ เอาออกมา มาอันนี้น้องเขาอยู่ข้างบนอันนี้ ไม่น่ามีปัญหาอันเนี้ย เป็นการแยกที่ ง่ายมากเลย <laughs> นี่ดูเง่าเขา วางไว้ตรงนี้ก่อนนะ นี่ดูเง่าเขา เออว่าจะแยกว่าจะแยกเองหลายหลบแล้วแต่ก็ไม่ได้แยก ดูลายเขาเป็นพายุเพ้นนะครับพายุเพ้น ตีเพ้นอย่างเงี้ยเพ้นก็เพ้นโหดเหมือนกันนะใบเนี้ยเดี๋ยวให้ดูใบเนี้ยอันนี้ก็โหดอันนี้ก็ลายสวย อันนี้ก็โอ้โหน่าจะเป็นการแยกกล้วยที่ผมง่ายที่สุดเลยเพื่อน ผมดึงเอาเลย เออ รากดำก็ปล่อยเขาเลย อันนี้สวยอยู่นี่อันนี้ลายโหด ผมก็ไม่ได้แบบ โหดอยู่นะเนี่ยดูดิ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมมันก็ไม่ได้ไม่ได้ซื้อเพิ่มจากที่มีอยู่นะเพื่อนๆก็ขยายเก็บไป นะแล้วก็มีขยายบ้าง นิดหน่อย นะแล้วก็มีคนมาขอแบ่งนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ทำเป็นกิจลักษณะนะเพื่อนๆมันก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้แหละ อ่ะนี่รากอยู่ประมาณนี้โอเคแล้วเนี่ยเออไปมาไม่ต้องไอ้นี่เลยดึงดึงเอารากมะเดื่อเขาเขาค่อนข้างเยอะเขาสู้ต้นมะเดื่อฝรั่งไม่ได้เพื่อนๆแล้วกอเขาก็อยู่นี่ซะด้วยนะ อย่างนี้แล้วกัน อันนี้น้องก็แดงอยู่ <laughs> ต้นน้อยๆนี่ออกเขียวอันนี้ต้นเป็นอะไรเลย ต้นเขายืดเมื่อก่อนมันคุมด้วยใบมะเดื่อฝรั่งดูดิต้นเขาเลยยืดไม่สวย ก็อย่างว่าแหละของไม่ได้ดูแล เอออุ้ย โธ่ นี่แหละผมมันบอกว่าผมคนโบ๊ะบ๊ะ ปุ๊กเลยไหม เนี่ยเง่าเขา เง่าเขาเนี่ยก็ไปปลูกต่อได้นะเพื่อนๆเนี่ยเอาไปปลูกต่อได้นะ เง่ามันเน่าแล้วนะมันยุบดูรากมะเดื่อฝรั่ง ดูเขาค่อมอยู่ แต่ตอนนี้ลายสวยอยู่ ลายโหด โอ้โห พลาดแล้ว ไม่รู้จะพลาดหรือเปล่าเดี๋ยวก็มาลองดูกันอีกทีนึงติดมันนิดเดียวเองอะ อู้อีกแล้ว เอ๊ะ มีรากอยู่เส้นเดียว แล้วน้องสวยด้วยนะใบเนี้ย โอ้โหงานหยาบรากเส้นเดียวทำอะไรได้ไม่ถนัดอ่ะมันติดรากอะเพื่อนๆด้อยฝีมือด้วย บอกเลย ด้อยฝีมือด้วย รอบเนี้ยไม่ได้ทำนานจัดเสียไปตอนนี้ก็สวยเนี่ยต้น อันนี้ไม่มีรากติดเลย อันนี้มีติดเส้นหนึ่งจะรอดไหม ทำไมก็อยู่กับติดกับโคนมะเดื่อเลยนะ เอาไงดี อ่ะอะไรยังติดมาอีกหน่อยนึงยังโอเค นี่ก็ติดมาหน่อยนึงเล็กอันนี้มันแดงไหมเนี่ยเหมือนจะเขียวช่วงระหว่างรอนะครับเราจะมา ผสมน้ำยาเร่งรากกันไว้นะเพื่อนๆก็ตามสเต็ปเลยครับ น้ำยาเร่งรากผมก็นานแล้วน่าจะใกล้หมดอายุแล้วล่ะแต่ก็ดีกว่าไม่มี ดีกว่าไม่มีอะไรเลย เพราะว่าต้นเล็กรากน้อยเดี๋ยวจะ ไม่อยากให้เขาแช่นานนะครับเดี๋ยวเขาจะเฉาซะก่อนเนาะเพราะต้นเล็กๆเพราะรากมันน้อยเดี๋ยวเราก็จะมาแกะ ทำความสะอาดเขาแกะกาบที่มันไม่ดีดูแล้วจะเป็นสิ่งสกปรกเขาแกะออกไป แบบนี้โอ้รากเขาดำแล้วอะ ลุ้นหน้าดูเลยอ่ะแล้วก็แช่น้ำยาเลี้ยงรากต่อไปเลยอันนี้เราก็แกะออกไป คลิปนี้ทำขำๆกันแล้วกันนะเพื่อนๆนะตอนนี้มีหน่อเดี๋ยวค่อยดูน้องนะหน้าตาน้องเป็นแบบนี้โตขึ้นน้องจะสวยหรือเปล่า อ่ะ แยกไป มันสีมันจะไม่ค่อยเข้มเลยนะน้ำยา เลี้ยงรากผมเนี่ย อันนี้สิเนี่ย อันนี้สิเนี่ย มีอยู่ น้อยโอ้ยรากกระปิดหนึ่ง อันนี้เราก็แกะออกไป เดี๋ยวเราจะปลูกเองเราจะได้รู้ว่า รอดหรือ ไม่รอดน้องไม่สวยน้องไม่เด่นแต่น้องมีลายมีแดงเดี๋ยวมาตามดูกันในต้นเล็กๆเยอะเกินเลยตอนแรกว่าจะไม่เอาออก เดี๋ยวมาดูวัสดุปลูกกันบ้างนะครับเพื่อนๆอันนี้คือเป็นใบก้ามปูดินหมักใบก้ามปูนะนี่คือผมไป ซื้อมา ไปซื้อมา <laughs> รู้สึกว่า เขาจะกลายเป็นดินหรือว่า <laughs> เขาย่อยดีรอบนี้ ใบก้ามปูก็ค่อนข้างเยอะดีแล้วก็อันนี้เป็นเพอร์ไลท์ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับอันนี้เป็นดินผสมเก่าผมนะที่เพื่อนๆเห็นอยู่ก็คือมันจะมีขุยมะพร้าว มีพวกโฟมแกะอันเล็กๆที่ผมนั่งแกะนะแล้วก็มีเพอร์ไลท์บ้างนิดหน่อยนะเพราะว่ามันเหลือผมก็เอามาใช้ด้วยงานนี้เพื่อที่จะให้มันโปร่งๆหน่อยนะ ก็คืออันเนี้ย หนึ่งส่วนนะครับเพอร์ไลท์หนึ่งส่วนอ่าอันเนี้ยถ้าตีไปแล้วเป็นพวกขุยมะพร้าว นะตีเป็นขุยมะพร้าวหรือว่ามะพร้าวสับถ้าใครมีนะเป็นใช้เป็นมะพร้าวสับเล็กหรือกลางประมาณนั้นก็จะดีนะครับตีไปหนึ่งส่วนแล้วก็ใบก้ามปูสองส่วนก็ step เดิมเลยนะเพื่อนๆหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนแล้วก็อันนี้สองส่วน มาจากนั้นเราก็ ค่อยๆผสมไปเลย จะเน้นโป่งหน่อยนะครับ ปุ๋ยผมจะไม่ใส่นะเพื่อนๆ รอบนี้ก็คือจะไม่ใส่ปุ๋ยเลยเพราะว่าเราจะชำเป็นกระถางเล็กจะบอกว่าต้นที่ผมแยกเนี่ยมันเล็กเกินไปเล็กเล็กมากค่อนข้างอันตรายครับคือถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะไม่มีใครแยกไซส์ขนาดนี้น่าจะแยกให้โตกว่านี้นะซึ่งต้นโตเราก็มีอยู่สองต้นสามต้นนะประมาณสาม สามต้น ที่โอเคโอเคนะ แต่รากติดมานิดนึงอ่าอยู่ทางบ้านนะครับไม่มีเพอร์ไลท์ไม่ต้องไปซีเรียสนอกจากมีแกบเก่าต้องเป็นแกบเก่าจริงๆนะจะได้ไม่ค่อยมีผลกระทบไม่งั้นมันดูดไนโตรเจนหมดถ้าเป็นแกบใหม่มันจะดูดธาตุอาหารไนโตรเจนคือดูทรงแล้วว่าต้องคืนกระถางให้มะเดื่อฝรั่งไม่ใช่คืนดิต้องยกกล้วยก็จะต้องค่อยๆเอาออกไปแต่ผมก็ยังไม่เอาออกเลยหรอกผมว่ามันอยู่ร่วมกันได้ครับ เพราะผมชอบอะไรที่มันมั่วตัวเหลือเกิน ผมไม่ลองอะไรเลยเพื่อนๆ มา ผมก็จะตึมไปแบบนี้เลยนะ เราก็ใส่ไปเลย เพราะว่าต้นเขาเล็กปกติอ่ะ เขาไม่ค่อยแยกกันหรอก <laughs> ไอ้ต้นขนาดนี้มันยังไม่เป็นกอเลย เดี๋ยวมาตามดูกันดูซิว่ามันจะรอดไหมเออ เสร็จแล้วหนึ่ง นี่ต้นเขา คิเลคิเล ถ้าใครถามผมว่าโอ้ยต้นขี้เลอย่างนี้ยังจะมาถ่ายให้ดูอีกผมมึนครับ <laughs> ผมมึนผมมึนเลี้ยงให้มันเป็นกล้วยแคะเพราะผมเคยเลี้ยงในกระถางหกนิ้วมาเป็นปีกว่าแล้ว มันไม่โตมากไงผมชอบโตมันก็เกะกะ ใบนี้เขียว แต่ใบนี้แดง เพราะข้างหลังเขาแดงเห็นไหม แต่นี้เขามีเง่า ถ้าเป็นกอมานี่สวยๆนี่ สวยเลยนะถ้าสมัยก่อนนะจะบอกว่า เราจะต้องเอามาผึ่ง ผึ่งลมให้มันแห้งใช่ไหมมันจะได้มันจะได้ดูดซับใช่ไหม แต่ตอนแต่แต่ตอนเนี้ยทำไมผมทำแบบนี้ผมจะบอกว่าเนื่องจากว่าต้นเขาว่ามันเล็กเกินไปนะครับแล้วก็ผมไม่อยากให้ เขาสัมผัสอากาศภายนอกนะรากเขาอะต้นต้นไหนที่มีรากอะไม่อยากให้เขาสัมผัสอากาศภายนอกนานเกินไปครับเดี๋ยวกลัวจะช้ำเพื่อนๆคิดว่าจะรอดไหมต้นเนี้ย มีรากอยู่เส้นเดียว เนี่ย เดี๋ยวมาตามดูกันนะว่ารากเส้นเดียวเนี่ยมันจะรอดไหมอ่ะใครว่ารอดไม่รอดเม้นมาไว้เลยว่ามันจะรอดเปล่านี่ใบเขาน้องแบบลายโอเคอยู่ มาต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้คือจะเป็นต้นใหญ่นะ ผมจะลองด้วยโฟมเหมือนเดิมนะ สเต็ปผม นะ เพราะผมใช้ดี <laughs> ผมใช้ดี ผมก็ใช้เรื่อยๆครับ อ่ะ ตอนนี้ก็แล้วกันนะครับ อันนี้คือใบไหนนะครับ ที่ไม่สวยก็ไม่ต้องไปเสียดายครับ ตัดออกไปเลย ต้นใหญ่เนี่ยผมจะโรยปุ๋ยไปหน่อยครับ เพราะว่าเขาต้องการแรง คือต้นเขาโอเคแล้ว อ่ะ ก็ใส่ไปเหมือนเดิม เมื่อกี้ใส่ไปแล้ว พลาด แล้วก็มาใส่อีกรอบหนึ่ง แล้วก็มาโรยอีกนิดนึง กดข้างๆนิดนึงให้แน่น ไม่ให้ต้นมันขยับนะ เพราะว่าต้นเขาสูง ตอนแรกมันอยู่ในร่มอ่ะ ต้นผมก็เลยมันแบบยาวสูง เสร็จไปหนึ่ง เดี๋ยวรดน้ำน้องก็ดีขึ้น ต้นที่สองใส่ไป ก็เหมือนเดิม ปุ๋ยไปนิดนึง แล้วก็ใส่ปิดทับไป อ่าท่านี้ อันนี้ใบโอเคทั้งหมด ใบโอเคทั้งหมด ก็วางลงไปปกติ แล้วก็ใส่ไปเลยครับ นิดนึง กดไปนิดนึงแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปอีกหน่อยนึง ก็ใส่ทับไป ต้นสุดท้ายเพื่อนๆต้นนี้ คิดว่ารอดไหม เดี๋ยวผมจะตัดแบบนี้เลยนะ ปั๊บ ผมจะตัดแบบนี้เลย ปุ๋ยฝนตกแล้วอ่ะลงเม็ดแล้วอ่ะ ผมก็อุตส่าห์เตรียมตัวนะไปเตรียมช่วงระหว่างรอก็ ไปเตรียมที่จะเข้าตู้อบ <laughs> เดี๋ยวลบก่อนแล้วกัน หนีฝนก่อน ผมก็จะใช้น้ำยาเร่งรากนี่แหละที่แช่เขาไว้ตอนแรกนะผสมน้ำ ที่เหลือ นะครับก็คือผสมน้ำเพิ่มเติมแล้วก็รดเขาอีกทีนึง ใบนี้น้องเป็นตำหนิต้นนี้น้องเป็นตำหนิขี้เหร่จังเลยอะ <laughs> แบบกระจายกระจายตอนแรกเรากดพอตึงๆนะพอตึงๆปุ๊บเวลาเราลดน้ำใช่ไหม ดินเขาก็จะยุบตัวลงไปนะครับความแน่นมันก็จะเพิ่มขึ้นนะเพื่อนๆ ผมว่าคนใครที่ดูผมก็ น่าจะเก่งกันทุกคนแล้วนะผมว่า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆส่วนผมเนี่ยรดน้ำเสร็จแล้วผมก็จะเอาเข้าตู้อบไปเลยส่วนใครที่ไม่มีตู้อบก็นำถุงหูหิ้วมาแบบนี้นะครับแล้วก็ เราก็จะใช้กระถางใส่เข้าไปแบบนี้ ดีแล้วเพื่อนก็ จับเขาใกล้ๆกันแบบนี้นะแล้วก็ม้วนอ่ะเดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะ สำหรับคนที่ ไม่มีตู้อบนะนี่ ไม่มีตู้อบไม่มีถุงใหญ่ที่จะต้องมาอบใช่ไหมก็ทำแบบนี้ครับ นี่นี่ แล้วก็จับปั๊บแล้วก็ม้วนปั๊บปั๊บปั๊บ จับปั๊บดึง แล้วก็ม้วน แต่ต้องจับให้มันเท่าๆกันหน่อยนะ ปั๊บปั๊บแล้วก็ม้วน แล้วก็มัด อืม โอ้ย อ่ะแบบนี้ก็มัดตรงนี้ก็ดูดีๆแล้วกันมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเพื่อนๆก็ใช้ได้และเราก็นำไปวางไว้อ่าในร่มที่เป็นแดดลำไรนะเนี่ยส่วนถ้าทำแบบนี้แล้วเนี่ยเวลานะครับเราไปวางไว้ด้านนอกนะเราก็ต้องอ่าเขาเรียกว่าอะไรทำใจนิดนึง ทำใจนิดนึงก็คือเรื่องถ้าใบไหนเนี่ยมันมีปัญหานะครับ หรือว่ามันแก่เกินไปเนี่ยเขาก็จะเหี่ยวหรือว่าถ้าเราเอาใบเขาไว้เยอะเกินไปเนี่ยใบเขาก็จะแห้งเหี่ยวนะคือปกติไปนะครับในทางที่ดีนะฮะเช่นอย่างเช่นใบนี้ผม เนี่ยใบนี้ผมเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันหักละมันหักแล้วผมก็ตัดออกไปเลยครับ หนึ่งเลยก็คือ เขาจะได้ไม่ดึงน้ำจากลำต้นนะแล้วก็ต้นเขาจะไม่สูญเสียน้ำนะก็เราก็ตัดไปเลยครับ ต้นไหนที่ต้นใบนี้มีปัญหาก็ตัดไปเลยครับอ่ะไม่ต้องไปซีเรียสนะเพราะว่ายังไงมันเสียอยู่แล้วถ้าใบเขาแตกๆหักๆไม่สมบูรณ์อ่ะ นะก็โอเค อันอื่นก็ปล่อยได้เลยแต่ถ้าเราเอาไว้ในตู้อบเนี่ยก็จะบอกว่า ไม่ค่อยมันจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเรื่องตรงนี้นะครับใบเขาก็แทบจะอยู่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่ามันมีความชื้นอยู่แต่ตู้ต้องพอดีนะถ้าตู้ใหญ่เหมือนผมเนี่ยจะบอกว่าความร้อนในตู้มันสูงผมก็จะใช้วางในถาดนี้อีกแบบนี้เลยแล้วก็เอาน้ำคอใต้ถาดไว้ นิดนึงนะครับไม่ไม่ต้องเยอะนะครับเพื่อที่เวลาความร้อนหรือว่าตอนวันแดดมันร้อนเยอะเนี่ยต้นเขาก็จะดึงน้ำขึ้นไปนะเพื่อนๆนี่เลยครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะผมก็จะเอามาใส่ตู้อบ ไว้แบบนี้เพื่อลดการคายน้ำ อันที่ส่วนเกินก็จะเอาถุงนะใส่ถุงแล้วก็คอน้ำไว้นิดหน่อยนะก่อนหน้านั้นน่ะ ก็คือพวกนี้มันก็จะแห้งที่ผมเคย เปลี่ยนวัสดุปลูกของบุษราคัมใช่ไหม มันจะกลายเป็นโกเมนแล้วดูดิ ต้นต้นที่ มันยังไม่งอกตอนนั้นได้ไหมตอนนี้มันงอกแล้วส่วนต้นอื่นก็ ตึงตัง เรียกว่าอะไรอ่ะ เต่งตึงเต่งตึงหมดนี่แล้วก็มาลดน้ำเพิ่มแล้วคอน้ำเพิ่มนิดนึงเนื่องจากว่า ตู้อบผมมันใหญ่ความร้อนมันเยอะ รอดหมดทุกต้นนู่นพวกนู้นก็จากใบเหี่ยวตอนนั้นใช่ไหมเนี่ยอันนั้นก็แตกใบใหม่มาอีกแล้วหมด นะก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาตามลุ้นกันสองต้นไอ้ต้นอื่นไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ <laughs> นะ สำหรับคลิปนี้นะครับคนรักการปลูกต้นไม้นะก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับส่วนคลิปนี้ผมไก่บ้านสวน Wasanadee ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับดู ฝนก็ตกลงมาโอ้ย ต้องมีคนหัวเราะผมแน่เลยเนี่ยเรื่องกล้วยแดงใช่ไหม เออติดดอยแน่นอน <laughs> ติดดอยจริงครับ <laughs> ไปแล้ว